ไม่มีใครสมบูรณ์แบบทั้งนั้นหรอกครับ มีแต่ทุกคนเนี่ยที่ไปสู่การเติบโต อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่จงเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีตจะดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็แค่เติบโต เราก็แค่เติบโตในแบบของเรา เขาก็แค่เติบโตในแบบของเขา ไม่จำเป็นต้องไปเทียบครับ เพราะว่าบางคนเขาอาจจะเริ่มมาก่อน สี่ห้า ปี ก็ไม่เป็นไรครับ แต่บางคนเนี่ยเขาเพิ่งเริ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าคุณไปเปรียบกับคนที่เขาเพิ่งเริ่มเนี่ยคุณก็จะไม่กังวลใช่ไหม แต่เวลาคุณไปเปรียบกับคนที่เขาทำมานาน คุณแม่งโคตรกังวลใจ ทุกคนก็แค่เติบโตในระยะเวลาของตัวเอง ทุกคนก็แค่เติบโตในแบบของตัวเอง ทุกคนเก่งในแบบของตัวเอง เชื่อคำนี้นะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราอยู่กับทีมหรืออยู่กับเพื่อนหรืออยู่กับคนในทีมอะที่มันเก่งๆ เรารู้สึกว่าเราด้อยกว่า อย่าไปรู้สึกอย่างนั้นครับ เราเติบโตในแบบของเรา เขาเติบโตในแบบของเขา เขาอาจจะไม่รู้อะไรบางอย่างที่เรารู้ก็ได้ แต่เราอะแค่ใช้ความคิดของเราคิดไปเองว่าเฮ้ยแม่งเขารู้กว่าเรา จริงๆเราก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ครับ บางครั้งเนี่ยจงควบคุมความคิดคุณให้ดี เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องโฟกัสที่ตัวเองครับ โฟกัสที่คุณเพียงคนเดียว ในการที่จะไปสู่ความสำเร็จต้องโฟกัสที่เรา อย่าไปโฟกัสที่ใครครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณรู้สึกว่าอยากจะเปรียบเทียบ คุณรู้สึกกังวล โฟกัสที่ฉัน โฟกัสที่ฉัน โฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสที่ตัวเอง จับเนื้อจับตัวครับ โฟกัสที่ตัวเอง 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 ทำไมต้องจับเนื้อจับตัวครับ เพื่อให้คุณได้เรียกการมีสติอีกครั้งหนึ่งผ่านภาษากาย ฉันโฟกัสที่ตัวเอง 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 เมื่อคุณนะครับเริ่มใส่ self talk เล็กๆแบบนี้ คุณจะเริ่มกลับมาสู่ loop เดิมครับ และนี่เป็นวิธีง่ายๆครับที่ให้คุณเนี่ยกลับมาสู่โฟกัสได้ง่ายๆ ฝึกทำบ่อยๆนะครับ โอปป้าอิสาน Master Coach nlp สวัสดีครับ